สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊จะมาทำคลิปทานทำภาพนิ่งให้สวยเวลาไปโพสนะคะเพื่อน ถ้าใครสนใจก็คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเพื่อน แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อื่นเราต้องคิดแคปชั่นก่อนนะคะเพื่อนว่าเราจะทำภาพออกมาแบบไหนนะคะ วันนี้เจ๊ก็จะทำภาพที่เป็นแบบว่าเราไปยืนอยู่ท่ามกลาง สวน ธรรมชาติ ต้นไม้ ดอกไม้ มีลำธารนะคะเพื่อน เราก็เข้าไปตรงที่เราต้องช่วยให้ เอ ไอ ช่วยนะคะเพื่อนจะเข้าไปตรงที่ Messenger นะคะเพื่อน แล้วก็ไปตรงที่ Meta เอ ไอ นะคะเพื่อนจ๋าเราต้องให้ Meta เอ ไอ ช่วย แล้วเราจะพิมพ์เอาแคปชั่นยังไงเราก็ต้องพิมพ์เข้าไปให้ เอ ไอ เขาแต่งภาพให้เรานะคะเพื่อน แล้วเจ๊จะเอ่อมาทำบอกว่า สร้างภาพ สวนดอกไม้ มีต้นไม้ ดอกไม้ประดับ ตะวัน โพล้เพล้ เอาเป็นตะวันใกล้ตกดินดีกว่า ตะวัน จะตกดิน นี่ค่ะเพื่อน เราก็จะให้ เอ ไอ เขาช่วยเรานะคะเพื่อนสร้างภาพ นะคะเพื่อน เพื่อนมี สามารถทำได้นะคะเพื่อนจะอย่างนี้นะคะเพื่อน เนี่ยเราได้ภาพอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ เซฟค่ะเพื่อน คลิกเข้าไปแล้วก็เซฟ เราอยากได้ภาพแบบไหนเราก็ สั่งให้ เอ ไอ ทำให้นะคะเพื่อนจะเสร็จแล้วเราก็พอเราเซฟตรงนี้นะคะ กดลงตรงนี้แล้วเขาก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรานะคะ เพื่อนจะเราก็ไปดูที่แกลเลอรี่เราตรงนี้มาแล้วค่ะทุกคนนี่ไงคะเพื่อนจะเสร็จแล้วเราจะเอาภาพแบบไหนที่มาใส่ภาพตรงนี้นะคะ เพื่อนเราต้องไปถ่ายรูปของเราให้ ภาพคมชัดสวยๆนะคะ เพื่อนเสร็จแล้วเราก็ไปที่ CapCut นะคะเพื่อน ไปที่ CapCut จ้ะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนง่ายๆเลย นี่ค่ะเพื่อนมาตรงที่ CapCut แล้ว รอให้เขาขึ้นก่อนนะคะ มันมาอย่างนี้เราก็ไปปิดตรงนี้ค่ะเพื่อนไปปิดกากบาทตรงนี้ อ่านะคะ ทุกคนจ้ะถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็ไปปิดกากบาทออกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเราเข้ามาตรงนี้นะคะเพื่อนเครื่องมือตรงนี้เห็นไหมคะเครื่องมือแก้ไขภาพถ่ายตรงนี้นะคะ ทุกคนจะ คลิกเข้าไปเลยค่ะคลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ไปหาภาพที่เรา ให้ เอ ไอ สร้างเมื่อกี้นี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็คลิกเข้ามาค่ะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ค่ะเพื่อนคลิกเข้ามานี่ไงคะ เข้ามาตรงนี้เห็นไหมคะดอกไม้สวยมากมีต้นไม้ลำธาร แล้วทีนี้เราก็เอาไปเพิ่มตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะ คลิกเข้าไปเพิ่มตรงนี้ อ่าโอเคมาแล้ว นี่ค่ะทุกคน อันนี้เอาอันนี้ออกไปก่อน เขาก็จะได้มาแบบนี้เสร็จแล้วเราจะเอาไปเอารูปที่เรา ต้องเอารูปที่เราถ่ายภาพของเราชัดๆนะคะเพื่อนให้เป็นภาพอ่าใกล้ๆกล้องที่สุดนะคะเพื่อนจะแต่นี่เก้ไม่ได้อ่านี่นี่ค่ะเพื่อนจะ เรามาตรงที่เพิ่มรูปภาพเพื่อนๆเห็นไหมคะเพิ่มรูปภาพตรงนี้ อ่าพอมาตรงนี้ปุ๊บเราก็คลิกเอาภาพที่เราจะเอามาใส่ก็จะเอาภาพนี้ อ่าเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน มาตรงนี้แล้วทีนี้ภาพตรงนี้เรายังไม่ได้อ่าลบพื้นหลังนะคะเพื่อนเราก็จะเป็นภาพที่เราไปถ่ายมาเสร็จแล้วเราจะมามามาลบภาพพื้นหลังเราก็เข้ามาตรงนี้ค่ะทุกคน คัตเอาต์ตรงนี้นะคะเพื่อนเห็นไหมคะคัตเอาต์ อ่ามาตรงนี้แล้วทีนี้มันจะเป็นอ่าคัตเอาต์ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าเลือกอัตโนมัติเลือกด่วนเลือกด้วยตนเองยางลบอันนี้นะคะเพื่อนลบพื้นหลังเราสามารถให้อันนี้ของเจ๊เป็นเลือกอัตโนมัติตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้นะคะเจ๊ก็จะเลือกตรงนี้ อนุญาต อ่าเสร็จแล้วค่ะเพื่อน อ่าเขาก็จะ เอาเฉพาะรูปรูปเรานะคะเพื่อนจ๋าเสร็จแล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ อ่าได้ไงเพื่อนจ๋ามาแล้วเห็นไหมคะทุกคนเสร็จแล้วอ่าเราก็จะ ย่อภาพลงนะคะเพื่อนย่อภาพลงให้ให้มันเหมาะสมกับภาพที่เราได้มานะคะเพื่อน เข้ามาอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้ภาพที่สวยเห็นไหมคะเพื่อน รูปเราก็จะมา ยืนอยู่ท่ามกลางตรงนี้นะคะเพื่อนจะตรงนี้เราอยากให้ภาพเราขนาดไหนเราก็ปรับแต่งได้นะคะเพื่อน เนี่ยท่ามกลางอย่างเงี้ยนะคะทุกคน อาจจะเอาลดลงให้มันเห็นแสงอันนี้ดูหน่อยนะคะแต่งเอานะคะเพื่อนให้สมให้เหมาะสมกับภาพเรานะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็ ตรวจเสร็จแล้วเราก็ส่งออกค่ะทุกคน เอาขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ อ่าจะได้เห็นภาพเราแล้วก็ส่งออก ถ้าเราจะพิมพ์เราก็พิมพ์ข้อความก็ได้นะคะเพื่อน โอเคนะคะ เราไปดูตรง ที่แกลเลอรี่เราที่เราจะไปโพสต์นะคะเพื่อนตรงนี้เขาจะมาตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะมาตรงแกลเลอรี่เรานี่ค่ะเพื่อนเราสามารถเอาไปโพสต์ได้นะคะเพื่อนจ๋านะคะ ก็ขอบคุณนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใคร เห็นแล้วว่าดีมีประโยชน์ก็แชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชม ต่อไปให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะขอบคุณนะคะ